สวัสดีครับ พบกับแมทชิงแวนการ์ด วีไฟในที่สุดก็มาแล้ว เย่ตบมือ แอบบอกแล้วผู้เข้าแข่งขันเขาแอบไปกิน
หมู
อะไรกันมาก่อนแล้วมาแข่ง
ก็จะกึ่มๆกันนิดนึง
ถึงไม่ก่อนจะมานะ
ฮะ
พร้อม
<laughs> เอ้า ฝั่งนี้นะครับ ได้แก่ต้า
ขอใหม่
เล่นคอลาโบ
ชื่ออะไรชื่อเด็กอะไร
วันนี้ไม่เล่นโคลาโบ
วันนี้ไม่เล่นคอลาโบนี่อะไรมาเล่น
วันนี้เป็นอสุจาก
ฮะ
อสุจาก
อะไรอะ
เด็กอสุจากไงมาใหม่เนี่ย
คืออะไรอะจ๊ะ
เจ็ดน้ำ
เจ็ดน้ำ
<laughs> แต่ละคำ <laughs> นั่นแหละครับ
แกนบูนะครับแกนบู
เจ็ดคาบสมุทร
อ่ะ เจอกับ คนนู้นไม่เกี่ยว คน
ไม่เกี่ยวครับ
นู้นใส่หมวกไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว คนนั้นก็ไม่เกี่ยว
คนนี้เลยของจริง
ครับผม แองเฟครับ
นี่ ชายผู้มาจากสวรรค์
ใช่มาจากสวรรค์นะ
ใช่
ใช่
มีแต่ผู้หญิงมาเลยเด็ก
เพื่อลง <laughs>
<laughs> ไม่ใช่
มีเนี่ย
ฮะ
ว่าไอ้
เนี่ย
มันผู้ชายเหรอ
จริงเป็นผู้หญิงไอ้นี่ก็เป็นผู้หญิง
ไม่รู้มัน
<laughs> เป็นผู้หญิงเลย
ไม่จริงมันคือเอาโกบาเลโน
พูดอะไร อ่ะทูตสวรรค์ทูตสวรรค์เตาเต็มข้อ
มากับลูกซอง
พร้อมยัง
อ่ะ
แองเฟ
อ๋อโอ้ยเริ่มก่อน <laughs>
มาดิ เริ่มหลัง <laughs> เฮ้ยแต่ได้ผมชอบเริ่มหลัง
อ่าใช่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 
ขอกิน1 3ตัว
โอ้โห
พี่ชา
อุ้ยกูสามารถทำได้ปะ
อย่างน้อยต้องมีสักขุมทรัพย์หนึ่ง <laughs> ขอขุมทรัพย์หนึ่งได้ไหมอ่ะสองนี่ยังกาดได้มีไหมดูสิเก็บ3เลย
ขอสักขอคิดสักทีอะ อืม
เกือบดี
โอเคอะไรเนี่ย
ทำไมอ๋อ
มา
เนี่ยเล่นดีบ่อยจนแบบว่าลืมตัวแบบว่า
มีลายลายไง
เสียนิสัย
สนามบริการ กุรุนาชา
ตันจัว โอ้อยากเริ่มหลังเลยนะ อันนี้เริ่มก่อนก็ได้จัวครับจัวผ่านแล้ว
ทิ้งเอ้ยทิ้งอะไร <laughs> ทิ้งอะไร
<laughs>
เล่นดี
อะไรจัว
เล่นดีจะเสียที่ใส่
จัว
เอาคุยชิวมา
คิว
เล่นดีจะเสียที่ใส่กันหมดแล้ว
เจง
เออ
มาได้
เออ
เราได้แคร์ไหมอะเด็กมันแคร์หรือเปล่าอะ
ทำไมทำขนาดนั้น
ผมถามแค่นี้แหละ คิดมีเทค
บ้าแวนอะ
ฮะ
แวนที่มีถึงปะ
คิดมีเทค
ที่มีถึงตัวเดียว
ถามอีกตัวดิ
มีปะ
มี
ว้าแต่มันตีออก5 บาทแล้วนะ
มีบูธอยู่นะ
เดี๋ยวนะตรงนี้เหรอคิดทำอะไรได้ไหม
แปะขุมแปะสมบัติหนึ่งใบ
แต่สมบัติ ออเดอร์สมบัติ
สมบัติทำอะไรได้วะ
แค่นั้น
ไม่มีเทค
ไม่มีเทค
แค่เด็กเก็บสมบัติ
โอ้ โหเหรอ
ก็แค่เก็บของเฉยๆไม่มีอะไรให้หน่อยได้ไหม
ให้เลยให้เลยให้
เย้
แปะสมบัติ เหมือนเด็กได้ของ
ฮิตมีเทค
มิด
ตอบพลังตัว ฮิตมีเทค23
มันแรงนะ
ให้หน่อยแจ๋ว <laughs> ผ่านละ นี่เหรอวะเออนี่แหละ
แปะขุมทรัพย์
เออ
ผ่านละผ่านละ
รอไอดอนกิฟอยู่แล้วใช่ป่ะเพราะว่าเราสามารถศูนย์ไปไอ้นี่ได้เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เราเอาศูนย์
เดี๋ยวผมใช้บาร์ด้วย
ลอง เดี๋ยว
ไม่มันจะทิ้งแล้ว
จะทิ้งกันแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่อยๆเล่น
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลงได้ ลงได้ลงได้
เออลงได้ลงได้
ใช่ลงได้ลงได้
โอเค
กูมีปัญหาแล้ว คือกูเล่นกูมีปัญหา
ทำไมมันจะต้องทิ้งตลอดเวลาเหรอหรือว่าไง
เออ
เดี๋ยวจะเชื่อ
ทำอะไรได้อีกอ่ะ หมดละ
โอเค ตีแวนตีข้างด้วย
ตีข้างตีข้างตีข้าง
ผ่านสแตนดอร์
เราไม่สู้เราไปหนึ่ง
อย่า
ไปหกเลยดีฟ่า
กดไม่ได้ จะมีตัวนี้อยู่
เรา1ไป6เลยดีฟ่าป้า
ลองดูหน่อยไหม ได้อยู่ บายมันโม2แล้วก็เอา7 7น้ำ1ใบใจดอกที่ไม่ใช่มันขึ้นมือ
อ๋อของอีกคนนึง
เข้าใจว่าตั้นไหม
ปิ้นแล้ว
เดี๋ยวนี่ใครเนี่ย
ของวอล
เอาก่อนไหมไม่ต้องรีบเนาะนี่ไง มาอีกตัวดิ โอเค
คุยเรื่องเคนปีเนี่ย
ไอตัวนี้ถ้ามีสมบัติแปะอยู่ในช่องบวก 15,000
ว้าว
24,000ฮิตมีเทค
ทำอะไรอีกัน
แปะสมบัติเด็กมันตีฮิตทุกตัวแปะสมบัติหมด
แต่สมบัติ
เหรอ
ใช่ครับ
ไม่น่าถามเนาะ ว้าว
ให้หน่อย
แวนเท่าไหร่
24,000
แวนนะ
แวน 9,000 แต่ฮิตมีแปะสมบัติเหมือนกัน
เหรอ
ใช่ครับ
ปล่อยตรงเนี้ย
สมบัติ
หิ้ว ไม่ดีเท่าไหร่นะ พอ
แวนตีฮิตแปะสมบัติ
ว้าว19หรอ เฮ้ยแวน9
9,000ครับ
9,000
เข้าเลยเข้าเลยได้เข้า
ได้เข้า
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 ได้เข้านะ
ได้เข้า ยอด
อันนี้ 24,000 32,000ฮิตมีเทค
312ฮิตครับ
แปะสมบัติ
82 บาท แต่มันก็อยากได้
เอ้ยใกล้ครบ achievement แล้ว ผ่านเลย
นี่มันเป็นเอ็กโซเดีย
สรุปเขาลาก1ไป6แตก
ตายเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ลากได้ปันหน้า
โอ้โหอะไรนะครับถูกสาย อะไรมีฟิคิวไหมล่ะ
มีครับผมมีทุกอย่างบนโลก
เฮ้ย บ้าหรือเปล่า
Protect Protect Protect
ตอนนี้ติดอยู่ปัญหาเดียวเลย น้องพี่อุ้มเนาะ
แล้วเล่นยังไงต่อนะลืมแล้วนะเนี่ย ตัว ลงก่อนนะ อยากได้ตัวเนี้ยแล้วทำไงอ่ะ อยากได้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ลงมาก่อน ทิ้งมือ เอาตัวนี้มา
โอเคจ้ะ
ตามไปเช็ค
อย่า
วันเมื่อวันสองสามวันนี้มี10
อย่าเพิ่ง
บวก 1 บวก 1บ้างป่ะ
เล็กคิ้วทีหนึ่ง
มาแล้ว
วันสองวัน
เอาตัวนี้
วันนี้เมื่อวานนี้เมื่อวาน
จำลองแดมด้วย
ชื่ออะไร
ดาเมจ
เล็กคิ้วเช็ค
อย่า
จังหวัดอะไร
เฮ้ย
นนทบุรีอำเภอนนทบุรีอำเภอเมืองเนี่ยท่าราบนะ ท่าสาย ท่าสายแล้วอะไร04วะเบอร์โทรไม่รู้ขึ้นต้นชื่อว่าสอเสือลงท้ายด้วยวอแหวนวะ โอเคคนนี้แหละ
สกิลแว่น
รับแล้วใช่ปะ
เอาตัวบัสหนึ่ง โซบัสหนึ่ง
ได้เลยเยอะแยะเลย8-1ถ้าไม่มีก็อยู่บนรถ สูง
หนึ่งใบขึ้นมือ หนึ่งใบใต้กล้อง
ชึบ
ดาเมจเช็คของรอด
บึ้ม
เฮ้ย
บึ้ม
เฮ้ย
ช่วยอุ้ย ห้า ห้ารอบเนี่ยนะ
แองเฟยไม่เคยเลือกตามจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยใครผมเลือกเล่นแองเฟผมไม่มีดวง
ดวงเด็กดวง
มันจะไม่ถึง6แล้วเนี่ยเพราะมัน2ถ้าได้มาอีกมัน2เป็น3 4 5ไม่ถึง
ไม่อยากขายหรือว่า KKIU วันศุกร์กับวันเสาร์ใครเยอะกว่าความรักคนเนี่ย
อืม
พารากอนวันศุกร์กับวันเสาร์ใครเยอะกว่ากัน ผมว่าน่าจะวันเสาร์นะ ต้องใช่อยู่แล้วล่ะ แล้ววันศุกร์รู้ว่าของ
ฮิวหนึ่งเจ็บหนึ่ง เขาเลยกะ
ไม่พออีกแล้ว
ย่า
โอ้ยอย่า
ย่า
อุ้ยยังไม่เจอ
ไม่เจอนี่
ตาว
อุ้ยย้อน
ชนะบวกหมื่นใช่ไหมครับ
แต่หน้าบวกหมื่นราคา บวกหมื่นต้องนานเลยด้วยอุ้ยหนักนะเนี่ย
วิ่งมาเลยนะ เงินไม่กี่ล้านแต่กูบอกเลยงานเนี้ย
มันสองขี้มายังไม่ตายเลย
วันนี้บวก power ป่ะ
บวก
บวกเท่าไหร่
บวกหมื่น
เฮ้ยจับพันเฮ้ยโทรมาเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บวกหมื่นใช่20,000อันนี้บวกห้า
บวก5ครับตรงนี้ใช่ไหม
ตัวนี้บวกห้า
ทำไมต้องวนการ์ดวะ
ก็ เหมือนจะแพ้เลยวะน้อง
เจอแน่ได้เจอแน่
เออได้มันต้องเจอแล้วปะ
ราคาถูกอะไร
อัดแวนเลยอัดแวนเลย
เข้าเลย
ไอ้
เหรอวะ
หมดเว้ยไฟหมดเลย
ฮะ
เข้าเลยเข้าเลย
โอ้โห
เฮ้ย
โอกาส
มาแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวครับ
ของแม่หมดหมด
ขออย่างเดียวเลยอย่าตกอะไอ้พวกแก๊งนั้นอะ
ที่ไหนครับ
แก๊งชายใหญ่อะอย่าเพิ่งตกเลย
ขี้เผาขี้เผาขี้เผา
แดมเดียวอ่ะ
อย่างเดียวครับ
โอ้ยอย่าตกนะน้องแดมหนึ่งแดม
เออเดี๋ยว
โอเค
มาวิ่งตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คอลึก
นั่นแหละ
ๆอุ้ยแต่มันสามเลยนะนี่ เอาไหมเอาลึกๆก่อนหรือว่าเอานี่ตีดีไม่เอาดีกว่าเอานี่ตีก่อนดีกว่า ตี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 
เท่าไหร่เนี่ย
โอ้มัน เก้า
นี่อะไรยอด
บวกหนะหมื่น 19
โอ้แรงจังพีจีแม่งเลย
19 อุ้ย
รวยเกิน
อุ้ยตรงนี้ลึกที่สุดในจักรวาลมันได้ไปลูกเดียวก็60,000เอง ความสามป่ะสาม
เอาเท่หรือเอาฮาพี่อุ้ม เอาเท่หรือเอาฮา
ไม่รู้
แล้วก็
สามคิใช่ไหม
อ๋อสามขีด
คิดพลัง โอเคคิดพลังผ่านนะ ขอแค่ตัวนั้นขึ้นน่าจะปิดเกมได้เลยหรือเปล่า
เฮ้ย
ยา
อุ้ย
มันทำได้ด้วยเหรอ
มาแล้วเว้ย
ไม่รู้ไงครับต้องรอดู
โอเค จังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บโอเคได้อยู่ ยัดใครดีวะเนี่ย ต้องยัดให้ตัวนี้ แบบวะ
ตรงเนี้ยมันดงทิกนะน้อง เพราะว่าทิกมันไม่ออกเลยอะ
โอเคพี่ชาย ในขณะนั้นเองอ่ะ พี่ชายก็ได้ตายไปแล้วล่ะ
อุ้ย
กาจี
นี่ขอเก็บนะครับ
ไม่ให้
ความหนึ่งโม่สอง คอเจ็ดคาบสมุดหนึ่งใบ โอเคได้ ลงเทคตัวนี้บอกว่าเมื่อลงความ เปิดห้า
วา
ตัวมา
หาไม่เจอบอกนะไอ้ถิงอยู่ไหนข้างในเหรอ
หยิบ แล้วการ์ดเจ็ดคาบสมุด
เอวา
จากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบ เอาขึ้นมือที่เหลือโม่ลงดอกหมดเลย เอาไปนี้ มีอะไรอีกมีอะไรอีก ชึบชึบชึบมีไนท์โคอยู่ในโซถ้าจะไม่ผิดโอเค วางทับ
เอวาน่าจะเติมไป16ป่ะจำไม่ได้ว่ะ
โม่สอง ขุดหนึ่งใบ มาแล้วสุจ้าของฉัน อะไร คุ้มกว่าคุ้มกว่าคุ้มกว่า
แล้วเธอน่าจะใช้ชีวิตยังไงวะต่อ
ฮะ
ถอดโซเชือดก่อนแล้วกัน
ผมก็ใช้ชีวิตแบบเดิม
เชือดตัวนี้ กระโดด
ไปเพิ่มเอวาได้ปะ
ผมแค่ต้องรอดเทือนนี้ไปให้ได้ ยังไง
เหรอ มึงหนีแบบเนี้ยนิ้วก้อยหลุด
บายตัว โม่สอง
หลุดแล้วไม่รู้ด้วย
ใช้หมด
ขุด
อะไรเนี่ยหนีบ
หนึ่งใบขึ้นมือ
มันจะจุดนะครับไม่ใส่ของ
ไม่ต้องเอาแล้วล่ะมั้งเปลืองบาส หรือเอาดีว่าแม่งไหนๆก็มาแล้วอะ
บอกเปลืองบาสยังซีแดมนี่จะเปลืองอะไรมั้ง
ไหนๆก็มาแล้วเนาะพี่อุ้มเนาะ
เออเอากู
ลองดู
เทือนนี้
เอาให้ครบ
มันต้องจบเทือนนี้แล้วบาสถ้าทำกู
อะไรที่รู้จักของ อะไร
โอ้ย
โอเค
เดี๋ยวได้โคตรเสียวเลย
มา
ทำไมมึงไม่
ตอนนี้มีทั้งหมด4ขุมทรัพย์จะได้อะไรวะ
ตีแถวหลังได้
เจ็ดคาบสมุดทุกใบจะตีจากแถวหลังแล้วก็เสร็จจากข้างหลังได้ ถ้ามี3ใบทุกตัวบวก5,000ที่เป็นเจ็ดคาบสมุทร
คือเขาสั่ง
ทุกตัวบวก5,000
ตัวนี้บวก3,000ตามเจ็ดคาบสมุทรในดอก
มันมีคนละชื่ออยู่ในนี้ด้วย
3
ใช่
4
มาดูไอดี
5
เดี๋ยวมาดูไอดีแล้วดูเลขต้องดูตัวอีกที
7 8 9 10 11ใบบวกตัวละ33,000
บอลรับอ่ะบอลรับไอดีเดียวกัน
ว้าว
เฮ้ย33,000บวก5,000 38,000
ต้องเอาไอ้นี่ไหม
ฮะ
เด็กไหม
ใช่
บวก5,000ไหม
ทุกตัวบวก33,000
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อสูจัก
เหมือนมัน
แค่แก๊งอสูจัก
ทุกตัวบวก33,000แม่ง Excel ต้องขอร้องขอชีวิต
ไอตัวนี้บวกตัวละ15,000
แล้วที่อยู่เดียวกันป่ะ
อันนี้บวก5,000
ที่อยู่อำเภอเดียวกัน
เออเป็นบวก20,000
แต่ว่าตัวหน่วยย่อยอ่ะมันพิมพ์มายาวสั้นไม่เท่ากัน
อันนี้บวก10,000มีอันนี้มี protect 2
มันดูในไอดีไง
มีใช้ protect ของพี่
อันนี้บวก33
ไม่พอครับ
เฮ้ยไม่ใช่33บวก38เพราะบวก5,000ด้วย
รับเองนะ บวก5,000ให้บวก5,000
ไอตัวนี้บวก5,000ด้วย
5,000
มันบวกทุกตัว
5,000
บวก5,000เลย
เข้าใจ
ก็เปลี่ยนชื่อไหมล่ะไม่ได้บวกใช่ป่ะ
ไม่ติดบวก5,000อันนี้ก็บวก5,000เท่านั้นแต่ผมนับเป็น38เลยนะบวกไป38,000เพราะมัน33บวก5,000โอเค มาครับพี่ชาย battle hit มี text 19,000เท่านั้น
เพราะว่า
นี่ทำอะไรจ๊ะ
ฮิตแปะสมบัติ
ที่บวก
เหมือนกันหมดเลยครับ
มันก็ไม่มีผลแล้วป่ะมึงแปะสมบัติไปแล้ว
2มาด้วยที่ว่า
แล้วทำไมมาทำเงี้ย
มาให้2 L02ตามไป
เอ้ยลองดูไหมพี่ตาวให้โชว์ full combo ไหม
ทำไมอารมณ์แบบว่ามึงต้องการกูต้องการมึงได้แค่ทีละใบเงี้ยเลย
ผมบอกแล้วกันให้คนดูรู้ไปด้วยเลยคือมันมีแปะ6แล้วมี skill แปะครบ6อ่ะก็คือพี่ตาวต้องกาด
สองที
ไม่งั้นก็ไม่เป็นไรพี่ตาวลองปล่อยดูก็ได้ให้ผมได้โชว์ท่าเท่แต่พี่ตาวตายผมบอกคำนี้เลย
ค่าเนื้อ
ถ้าปล่อยเขา
อ๋อเหรอแต่ว่ากูต้องการมึงสุดชีวิตเหรอ ใช่ไหมกูต้องการ
ถ้าผมฮิต2เลนพี่ตาวน่าจะตายเลย
กูต้องการ1 2 3กูต้องการ
5 wave
เออกูต้องการ1
เฮ้ย6 wave พี่ตาวต้องการ6 wave เพราะ van hit ยังมี skill
เอาง่ายคือกูต้องการเนี่ย1 2 3เนี่ยสุดชีวิต หรือว่า4
พี่ตาวห้ามให้ผมฮิต2ทีผมใช้คำนี้เลย มันจะครบ6พอครบ6แล้วมีอีก skill หนึ่ง
ตอนนี้มีแค่ skill แค่นี้
ใช่มันคือ skill ที่3ของไอ้ไนมิด
อยากรู้
เอาละ19,000อันนี้หน้ากันสุดแล้วมันเบา
ใช่ใช่นี่กันได้หมื่น
29,000ไอ้สองตัวนี้แหละไอ้สองตัวนี้แหละมาคุยกันตรงนี้ดีกว่า
คันนึง30,000กว่า
ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่
สองอะไรนะ29
29
นี่ก็29โอ้โหมันก็ต้องจริงๆนะจริงๆอ่ะต้องปล่อย2 wave จริงๆนะ
อ้าวซวยผมบอกแค่นี้แหละพี่ตาวซวยเลยถ้าปล่อย2 wave
ปล่อย2 wave จริงๆเนี่ย29วันนี้ก็แปดสมบัติเหมือนกันเหรอ
ใช่ แล้วฮิตเกิดก่อนอันนี้มันเกิดว่าจบการต่อสู้ถ้าแปะ6ใบ พี่ตาวก็ไม่ถามนะว่าเทคอะไร6ใบ
ถาม
เออ
จบการต่อสู้ที่ตีผม stand rear ที่ติด7คาบสมุทรทุกตัว
อ๋อ
ก็ลุกทั้งบอร์ดยกเว้น van
ขอใต้คิดนะถ้ามีครบ
โอ้โห
มี6เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ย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 ดูมือตาแล้ว
ยากอ่ะ
เดี๋ยวนะไอตอนนี้ตีอยู่29
29 29
29ครับ
มันปัดเศษอะดิ
เออครับ
29
เดี๋ยวอันนี้ก่อน 1
อ่า
อ๋อยังไม่ครบเหรอ
2เดี๋ยวนะเอา29
27ขออีก5,000 เอง
27 เออ
อันนี้ 29ยังไงก็ต้องยังไงก็ฮิต2หรือเปล่าวะ
ใช่
ใช่
เพราะว่ามันต้องมีตรงแวนด้วย
ใช่มันจะมีตรงแวนด้วย
มันมีตรงแวนด้วยประเด็น
แบบมันไม่จบใช่ป่ะมันมีคิดจบ
เมื่อจบการต่อสู้ฮิตเกิดก่อนจบการต่อสู้ ตายตาย
เออ
ตายแล้ว
29
มันปัดเส้นแบบน่าเกลียดจัง
ใช่แล้ว29นะ แวนเท่าไหร่
17,000เบาวิวเลยแวน
แวน17,000ต้องลองว่ะ29ต้องลองอ่ะ
50,000
อืมแม่งเกินทะลุโลกเลย
50,000ยา จะนะ
อุ้ยอยากได้ทิกอ่ะ
คิด ตี17,000เท่านั้น ได้เดียวเหรอ ใช่เหรอ ได้เดียวนะ
อืม
เอาไง
กูตายด้วย กูไม่ต้องมึงไม่ได้ใส่ท่าใหญ่กูหรอกเพราะกูตาย
ยู
ที่พลัง
อยู่
ยู
คิวก็ไม่รอด มันจะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมคือมันตีฮิตก่อนปุ๊บพอครบ6สมบัติปุ๊บเทคที่3จะเกิดก็คือเมื่อจบการต่อสู้ที่มันตี สแตน
ทำบอร์ดแล้วก็ตีใหม่
7 คาบสมุทรทุกตัว มันก็จะกลับมางี้รอบหนึ่งแล้วก็ตีอีกรอบ จบแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
ใช่ เด็กมันเล่นแค่นี้ครับ
โคตรเก่ง
โอ้แล้วเด็กกูต้องการแดมด้วย
แต่ไปจริงเมื่อกี้ถ้ามันตีเดียไอ้เต่าใช้กดดันเลย
ใช่
เพราะมันฮิตเดียใช่
เพราะมันตีฮิตอะไรก็ได้
ถ้ามันตี
เอาตีแวนมาทำไมอ่ะ
เขาว่ากดดันไง
โอ้โหกดดัน
มันจะเสร็จไม่ได้ด้วยแล้วก็ไอ้นี่ไม่ได้ด้วยจากมือ
ใช่
มันจะไม่มีรายการเลยครับได้บอลไลน์วันนั้นวันเดิม จบแล้วครับจบแล้ว
จบแล้ว
แล้วแม่ไม่บอลทำไง
ลองลำโชว์ตี
เล่นหมดแล้วหมดแล้ว
ก็ไม่มีอะไรมันแค่นี้
หมดแล้ว
ท่าใหญ่
เลยมันเป็นเด็กตี
เด็กตอนแรก
แล้วก็เนี่ยตี19,000 29 29 50,000 50,000 อีกรอบหนึ่งแค่นั้นแหละ
เด็กมัน ใช่ 50,000 50,000 เหมือนเดิม ประเด็นคือเด็กมัน
แต่มัน5 wave อะมันคือกี่ wave วะเนี่ย11 wave
6 5 11
ถ้ามันครบ แต่เงื่อนไขคือต้องครบ
แต่ต้องครบ6อะมันทำยาก
เหรอ
อ๋อไม่เด็กผมมันต้องปล่อยอยู่แล้วแสดงว่าต้นเกมเนี่ยกูต้องเก็บจำลองแดมไว้ให้กูเล่นด้วยแต่ว่าแล้วกูก็กาแล้วก็เก็บจำลองแดมไว้ให้กูเล่น
มือโคตรฟีบเลยนะถ้าเกิดแบบ ไม่ให้เขาได้สมบัติ
มือมันยากเงื่อนไขมันเยอะเด็กมัน
จริงๆหรือไม่นะเมื่อกี้
ไม่แต่ผมติดเมื่อกี้มันผมได้หลุมด้วยแหละเมื่อกี้เนี่ย ผมเลยได้พลังมาเยอะไง
จริงๆ ไม่จริงๆเมื่อกี้ถ้ากูแบบว่าแบบถ้าคิดดีจริงๆกูแค่แบบตอนกูจะตีไหมกูซัดข้างซัดข้างซัดข้างแล้วกูจบ turn ไปเลย
ใช่
แล้วกูก็รอปั่น1ไป6ใหม่
รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
ไม่จริงๆจริงๆมันก็แบบว่าก็ มันไม่ใช่ best move หรอกแต่ก็อยากเล่นอย่างนั้นแหละ
โอเคครับมาปิดคลิป
<laughs> เมื่อกี้นั่งวิเคราะห์กันอยู่
จะไปวิเคราะห์เราจะจบสิ่งกันแล้ว
แต่เราก็จะบอกว่าเองไม่ best move เลยจริงๆจริงๆ best move ต้องตีข้างตีข้างแล้วเราก็มาปั่นไป6ใหม่เพราะทำได้อยู่แล้ว น่าจะได้
จริงๆคือไอ้7ที่แกสมควรได้สักอันหนึ่งนะไอ้7ได้ ไม่มีแล้ว
แต่ผมปล่อยนะ ผมไม่สน
เพราะมึงอยากได้อยู่แล้วจริงๆจริงๆจริงๆรู้ว่า
ผมอยากได้ เพราะผมกลับปิดเกมเลยไง
อ่ะก็ <laughs> ตอนนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันพุธที่ 11 นะครับ CP09 ออกนะครับ แล้วก็ แบบบล็อกส่งวันนั้นเลย แล้วก็ส่วนแบบแยกเนชั่นส่งวันถัดไป แล้วก็วันที่ 13 นะครับ ตลิ่งชัน BT09 ออกเช่นกัน แต่ว่าตลิ่งชันนี่จะส่งก่อนวันที่ 12 วันที่ 12 ก็ส่งเลยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ใครสนใจสินค้าอะไรก็ดูที่เขาที่ไว้ใต้คลิปแล้วก็เอาไว้มาหน้าร้านได้วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับ
มันบอกว่า